สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระหลวงปู่ทวดรุ่นไม้สักกลายเป็นหินนะครับผม ที่ระลึกครบรอบ 80 ปี อาจารย์นองวัดทรายขาวจังหวัดปัตตานีปีพ.ศ. 2542 นะครับ องค์นี้หมายเลข 180 นะครับ พระเนี่ยสร้างไม่กี่ร้อยองค์นะครับน้อยมากนะครับ ทำนะครับ มวลสารนะครับก็คือไม้สักกลายเป็นหินนะครับผมก็เป็นของ ทนสิทธิ์นะครับชนิดหนึ่งนะครับที่แบบว่าไม่ต้องปลุกเสกก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่หายากจริงอะไรจริงนะครับ ดูกล่องเหลืองออดเลย หายากนะครับพระรุ่นนี้เนี่ยองค์แรกเนี่ยผมลงมาในช่องเนี่ยน่าจะเมื่อ2ปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับฝ่าจะหานะครับได้อีกองค์นี้ โอ้โหเจอยากมากจริงๆนะครับ เจอยากเลยนะครับ สุดๆนะครับ ก็เป็นพิธีใหญ่นะครับ ฉลองนะครับ80ปีอาจารย์นองนะครับที่ระลึกครบรอบนะครับผม นี่ รุ่นไม้สักกลายเป็นหินเท่ดีนะครับพระรุ่นนี้ เป็นของที่หายากของสายอาจารย์นองเลยนะครับ พวกเหรียญพวกอะไรปั๊มเปิมอะไรเนี่ยยังง่ายนะครับแต่ว่าเป็นโคดเป็นไม้สักกลายเป็นหินเนี่ย อันนี้หายากนะครับแล้วก็องค์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นพระที่สวยเวอร์ด้วยนะครับ พระสวยเวอร์เวอร์นะครับ สะอาดสะอ้านมากนะครับ รุ่นไม้สักกลายเป็นหิน สวยจริงไม่ติงนังนะครับ พระเป็นพระที่องค์ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมแกะมาให้ดู น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับถ้าท่านใดแบบว่าชอบของแบบศิลป์นะครับผมเพราะว่าเนี้ยเป็นงานแกะสลักด้วยมือนะครับแต่ละองค์ก็จะไม่มีเหมือนกันเลยนะครับ นี่เป็น ของที่ได้มาจากลังยะลานะครับเป็นลังใหญ่มีกิ่งบัวบานเลยเห็นไหมครับ พระเขาเยอะนะครับเดี๋ยวผมค่อยให้ดูนะครับเรามาดูองค์นี้กันก่อนเทียบขนาดนะครับกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ A รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ เลี่ยมทองแล้วเนี่ย ถึงสูสีนะครับความใหญ่ นี่นะครับเลี่ยมทองเนี่ยถึงสูสีนะครับ เป็นงานแกะสลักด้วยมือ คดไม่ใช่นะครับไม้สักกลายเป็นหินก็เป็นของทนสิทธิ์นะครับเป็นของวิเศษชนิดหนึ่งนะครับที่ท่านอาจารย์นอง วัดทรายขาวนะครับได้นำมาเป็นวัสดุมวลสาร ในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับแล้วลายองค์นี้เนี่ยสวยมากนะครับเป็นลายจุดๆจุดๆจุดๆขึ้นนะครับ ก็คือไม้สักกลายเป็นหินนั่นเองนะครับเนี่ยลายเดี๋ยวผมจะพาส่องให้ดู ผมถ่ายรูปสตูแล้วด้วยนะครับแบบสวยมากนะครับสวยเวอร์เวอร์ สวยอะไรขนาดนี้นะครับ สร้างหลักร้อยองค์เท่านั้นนะครับ นี่ดูผิวเดิมๆนะครับผมไม่ปัดแต่งเช็ดล้างนะครับ งานแกะมือ ลายไม้สวยมาก ดูหน้าตานะครับ แกะไม่แตกไม่หักนะครับ ไม้กลายเป็นหิน แล้วลายเขาขึ้นเป็นจุดๆเป็นจุดๆนี้ สวยจริงๆนะครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดู ลายเขาขึ้นนะครับ แดงๆนี่กำมะหยี่ของกล่องนะครับ พระหนาลึกนะครับนี่ฐานบัว หนาลึกมีมิติมาก บัวนะครับ หัวเข่าด้านซ้าย ไล่มานะครับ เข่าขวามีทำขั้นเป็นขั้นหน้าแข้งด้วยนะครับ มือประสานสวยปิดเลยนะครับมือสวยเลย ท่อนแขนเนี่ยเป็นลายจุดขึ้นนะครับ ริ้วจีวรสังคติเรียบร้อย ริ้วจีวรฝั่งนี้นี่เนียบมาก เป็นของที่หายากจริงนะครับ ลายไม้สวยมากนะครับอันนี้ ไม้สักกลายเป็นหิน องค์เบลเลอร์เลยนะครับเมื่อกี้เทียบให้ดูแล้วนะครับ หนาตึบ ดูมุมนี้มันจับให้ดีก่อนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆต้องเช่าไปส่องเองนะครับ เป็นของหายาก หมายเลข180 180นะครับ ตรงนี้เขาจะมีขั้นทุกองค์เลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจน่าจะเป็นแบบที่ล็อกที่จับนะครับที่เขาทำไว้นะครับ มาดูลายข้างหลังนะครับสวยเวอร์ เนี่ยดูลายข้างหลังที่แรกผมนึกว่าเป็นหลุมนะครับไม่ใช่นะครับผม เรียบนะครับ ตกใจทีแรกผมนึกว่าเป็นหลุมเป็นอะไรพุนหรือเปล่า จริงๆแล้วเรียบปิดเลยนะครับ เนี่ยผิวเรียบนะครับแต่ว่าลายเขาสวย เดินตลาดสักปีหนึ่งให้ขาลากผมว่าก็ไม่เจอนะครับของแบบเนี้ยอยู่ที่ลูกศิษย์ลูกหาหมดแหละนะครับเป็นของหายากยากมากๆนะครับผม นี่นะครับ สุดจริง นะครับรุ่นไม้สักกลายเป็นหินที่ระลึก ครบรอบ 80 ปีอาจารย์นองวัดทรายขาวปี 42 องค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับพิมพ์ นะครับเนี่ย ก็คงเป็นเตารีดใหญ่ของรุ่นนี้เขาแหละนะครับ เพราะว่าสร้างพิมพ์เดียวนะครับผม นี่นะครับ สำหรับองค์นี้เบ้มๆองค์นี้นะครับผม สนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับ นี่นะครับราคาเนี่ยผมจะลงไว้ในชื่อคลิปนะครับผมตามนั้นนะครับสนใจโทร 098-8541366 เชษนะครับผมรับรองว่าเป็นของที่สุดยอดหายากอีก1องค์1รุ่นเลยนะครับ นี่แบบนี้แหละนะครับซึ่งเป็นของแบบ แหมสร้างน้อยจริงๆนะครับ ไม่มีมาให้ลงง่ายๆนะครับบางที เฝ้าเป็นปีก็ไม่เจอนะครับในอินเทอร์เน็ตไม่มีใครลงขายหรอกนะครับเจอน้อยจริง นี่นะครับก็แนะนำเพื่อนๆพี่ๆก็ลองดูนะครับ แจ่มเลยนะครับผม ราคาอยู่ในชื่อคลิปนะครับโทร 098-8541366 เชษนะครับผม แล้วก็เนี่ยหลังของเขาเนี่ยดูนะครับกิ่งเฉลิมพลเนื้อนาค นะครับหมายเลข65นี่จะลงคลิปไปนะครับ นี่เป็นกิ่งบัวบานจันนองปี34เนื้อเงินนะครับ ก็เป็นสุดยอดหายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับสร้างในวาระที่อาจารย์นองอายุครบ72ปีนะครับต่อโค้ด72องค์นี้ หมายเลขประจำองค์เลข7นะครับ นี่ ต่อมาเป็นนะครับเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับเนื้อสตาโลหะหล่อดินไทยแบบโบราณปีพ.ศ. 2541วัดช้างให้นะครับสร้าง799องค์นะครับองค์นี้หมายเลข103นะครับ ของหายากๆทั้งนั้นนะครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นนะครับนี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดฉลองอายุครบ80ปีนะครับอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับปีพ.ศ. 2542นี่อันนี้เป็นคดไม้สักกลายเป็นหินนะครับ ตรงนี้หมายเลขแจ๋วด้วยนะครับตอง4นี่นะครับ ตอง4อย่างแจ่ม เลขตองนะครับ องค์เบิ้มเลยนะครับใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ พระเยอะนะครับผม มีเม็ดแตงนะครับอาจารย์นองเนื้อเงินลงยาด้วยนะครับสร้างหลัก10องค์เท่านั้นนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆเข้าไปดูเข้าไปติดตามรับชมกันได้นะครับ หายากมากๆนะครับ หายากมากๆหลัก10เหรียญเท่านั้นนะครับผม เนี่ยเป็นลังใหญ่ของจริงนะครับ ถามว่าการที่จะซื้อของลังใหญ่เนี่ยซื้อไม่ถูกอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้หลุดไม่ได้ขนมนะครับเพื่อนๆพี่ๆ ก็ นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ว่าเข้ามานะครับติดตามรับชมพระเครื่องในช่องนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับองค์นี้ก็โทร 098-8541366 เช่นนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ